1599สำนักงานตำรวจแห่งชาติสวัสดีค่ะ ดิฉันมัลลิการรับสายยินดีให้บริการค่ะ ต้องการความช่วยเหลือด้านใดคะ
พนักงานสายด่วน 1599 พร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตกอยู่ในภาวะตึงเครียด ด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร เพื่อให้นายตำรวจที่กำลังเผชิญปัญหา รู้สึกผ่อนคลายและสบายใจขึ้น ในการบอกเล่าเรื่องราวความทุกข์ให้กับทีมจิตแพทย์ได้รับฟัง โดยจะประเมินจากน้ำเสียงของผู้ที่ตกอยู่ในภาวะเครียด ว่าอยู่ในระดับรุนแรงขั้นใด เป็นวิธีบำบัดจิตขั้นตอนแรก ที่นักจิตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ จะช่วยป้องกันไม่ให้ตำรวจทำร้ายตัวเอง และฆ่าตัวตายในที่สุด
โทรศัพท์เป็นอุปกรณ์การสื่อสารที่เน้นการใช้เสียงการพูดคุยอยู่แล้วอะค่ะ ก็ต้องใช้ทักษะการสังเกตโดยการฟังน้ำเสียงอะค่ะ แล้วก็ถามข้อมูลนะคะค่อยๆถามเขาค่อยๆชวนเขาคุยถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาอะค่ะ อย่างน้อยการถามเรื่องราวเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เห็นโลกของเขาในมุมมองของเขา ช่วยประคับประคองสภาวะจิตเขาตอนนั้นนะคะให้มันนิ่งขึ้น
โครงการสายด่วน 1599 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งศูนย์ขึ้น หลังพบสถิติว่าในปี 2551 ถึงปี 2556 มีตำรวจฆ่าตัวตายถึง 172 ราย ในระดับตำรวจชั้นประทวน อายุ 41-50 ปี ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเครียดของตำรวจอันดับแรก ปัจจัยเรื่องงาน เรื่องเศรษฐกิจ วัฒนธรรมองค์กร สุขภาพ และการโยกย้ายตำแหน่ง การรับฟังปัญหาหนักอกหนักใจของตำรวจชั้นผู้น้อย จึงกลายเป็นประเด็นสำคัญ ที่ระดับผู้บัญชาการมองข้ามไม่ได้อีกต่อไป
ฆ่าตัวตายหรือมีอะไรก็แล้วแต่ หนังสือพิมพ์ก็จะลงว่าตำรวจเครียดกับการทำงานฆ่าตัวตาย มันก็มีหลายสาเหตุ บางครั้งเนี่ยเขาเครียดเพราะว่าเขาป่วยเจ็บป่วย แล้วเขา อาจจะไม่มีคนดูแลหรือไม่มีเงินทองที่ดูแล ตรงนั้นเราก็ต้องเข้าไปช่วยแล้วก็ต้องคุณหมอมาครับ
ปัญหาทุกเรื่องของตำรวจสามารถโทรเข้ามาปรึกษาสายด่วน 1599 ได้ทันที เพื่อขจัดภาวะความตึงเครียด โดยทุกเรื่องราว นักจิตแพทย์จะทำการวินิจฉัยแต่ละรายบุคคล ส่งให้สำนักงานตำรวจได้ช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และบำบัดจิตใจตำรวจ ให้คลายความกดดันจากภาวะตึงเครียด และยับยั้งการหาทางออกด้วยวิธีฆ่าตัวตาย มนศักดิ์ คล่องชัยนันท์ถ่ายภาพ อนุสรายินดีสุข ข่าว5หน้า1รายงาน